สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาสรุปเหรียญทองเอเชียนพาราเกม 2022 ที่นครหางโจว สาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำวันที่ 26 ตุลาคม โดยอัปเดตเหรียญทองเวลา 12 นาฬิกา 30 นาที ไทยบวกเพิ่ม 1 เหรียญทอง จากการแข่งขันเทเบิลเทนนิสชาย จากรุ่งโรจน์ไทยนิยม เจ้าของเหรียญทองพาราลิมปิกเกม หลังจากที่เอาชนะจีนเจ้าภาพไปได้ในรอบชิงชนะเลิศ สรุปเหรียญเอเชียนพาราเกมล่าสุดที่ 1 จีนเจ้าภาพ 118 เหรียญทอง 96 เหรียญเงิน และ 86 เหรียญทองแดง ที่ 2 อิหร่าน 24 เหรียญทอง 30 เหรียญเงิน 19 เหรียญทองแดง ที่ 3 ญี่ปุ่น 20 เหรียญทอง 21 เหรียญเงิน 28 เหรียญทองแดง ส่วนไทยอยู่ที่ 4 20 เหรียญทอง 13 เหรียญเงิน และ 30 เหรียญทองแดง ที่ 5 อุซเบกิสถาน 17 เหรียญทอง 17 เหรียญเงิน 21 เหรียญทองแดง ที่ 6 อินเดีย 15 เหรียญทอง 20 เหรียญเงิน 29 ทองแดง ที่ 7 เกาหลีใต้ 14 เหรียญทอง 16 เหรียญเงิน 19 เหรียญทองแดง ที่ 8 มาเลเซีย 7 เหรียญทอง 11 เหรียญเงิน 11 เหรียญทองแดง ที่ 9 อินโดนีเซีย 7 เหรียญทอง 10 เหรียญเงิน 16 เหรียญทองแดง และที่ 10 คาซัคสถาน 5 เหรียญทอง 10 เหรียญเงิน และ 16 เหรียญทองแดง